บึงพลาญชัย หัวใจแห่งเมืองร้อยเอ็ด แลนด์มาร์คมีชีวิตใจกลางอีสาน หากกล่าวถึงจังหวัดร้อยเอ็ด สถานที่แรกที่เป็นดั่งสัญลักษณ์และศูนย์กลางของเมือง คงหนีไม่พ้น บึงพลาญชัย บึงน้ำขนาดใหญ่ใจกลางเมือง ที่เปรียบเสมือนปอดของชาวร้อยเอ็ด ที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แต่ยังเป็นศูนย์รวมความศรัทธา และแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่บอกเล่าตัวตนของเมืองนี้ได้อย่างสมบูรณ์ บึงพลาญชัยมีลักษณะเด่นคือ เป็นเกาะกลางน้ำขนาดใหญ่ บนเนื้อที่กว้างขวางกว่า สองแสน ตารางเมตร สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ปัจจุบันได้รับการตกแต่งเป็นสวนไม้ดอกนานาพันธุ์ที่ให้ความร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อน เดินเล่น หรือทำกิจกรรมเบาๆ อย่างการปั่นเรือจักรยานน้ำ และพายเรือเล่นในบึง นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่หลักในการจัดงานเทศกาลและมหรสพสำคัญของจังหวัด ไฮไลท์สำคัญที่ผู้มาเยือนต้องไม่พลาด คือการสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่ชาวร้อยเอ็ดให้ความเคารพนับถือ และมักมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ภายในบริเวณบึงยังประดับประดาด้วยประติมากรรมขึ้นเป็นสัญลักษณ์ ทั้งพระพุทธรูปปางลีลาที่ตั้งตระหง่านกลางสวนดอกไม้ พานรัฐธรรมนูญ นาฬิกาดอกไม้ และภูพลาญชัย น้ำตกจำลองที่สร้างบรรยากาศสดชื่น ทั้งยังมีสนามเด็กเล่น และลานสุขภาพสำหรับทุกคนในครอบครัว ความพิเศษของบึงพลาญชัยยังอยู่ที่ทำเลที่ตั้ง ซึ่งแวดล้อมไปด้วยแลนด์มาร์คสำคัญอีกสองแห่งในระยะที่สามารถเดินถึงกันได้ คือ หอโหวดร้อยเอ็ด อาคารชมวิวเมืองมุมสูง ที่ได้แรงบันดาลใจจากโบสถ์เครื่องดนตรีพื้นบ้าน และสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ที่จะพาไปเปิดโลกใต้ผิวน้ำ รวบรวมพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำท้องถิ่นจากลุ่มน้ำโขง ชี และมูล โดยมีจุดเด่นคือ อุโมงค์ใต้น้ำที่ให้คุณชมความเคลื่อนไหวของสัตว์น้ำได้อย่างใกล้ชิด บึงพลาญชัยจึงเป็นมากกว่าสวนสาธารณะ แต่เป็นศูนย์กลางที่รวมทั้งการพักผ่อน ความศรัทธา และแหล่งเรียนรู้ไว้ในจุดเดียว ถือเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกคนที่มาเยือนเมืองร้อยเอ็ด